เปิดเบื้องหลัง MV เกลียดความบังเอิญ โคตรเศร้า ไบเบิ้ลถุงแป้ง ถ่ายทอดประสบการณ์รักสุดเจ็บปวด หลังจากปล่อย MV เพลง เกลียดความบังเอิญ ของศิลปิน พีทธีระ ให้แฟนเพลงได้ดีดากับความน่ารักสดใสของพระเอกและนางเอก MV กันไปแล้ว ปรากฏว่ากระแสตอบรับสุดปังแตะล้านวิวไปเรียบร้อย หลายคนพูดถึงเรื่องราวใน MV ที่ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นซีนน่ารักซีนเศร้าที่พระนางของ MV ไบเบิ้ลวิภาสสุเมธติกุล และถุงแป้งภัทรวดีเหลาสา ทำได้ดีจนน่าทึ่ง ได้รับคำชมพร้อมแรงเชียร์มากมาย ทำเอาทั้งคู่ปลื้มปริ่มไปตามๆกัน ที่รู้ว่ามี FC หลายประเทศคอย support ผลงานและให้กำลังใจไม่ห่าง โดยเบื้องหลังการถ่ายทำ MV เกลียดความบังเอิญ ได้ผู้กำกับฝีมือดี รุจิภาสบุญประคอง ที่เคยมีผลงานมาแล้วมากมายอาทิถ้าแอนเฟรนมันไม่จริง ถ้าแอนเฟรนสักวันจะกลายเป็นฝน ยูดบรัชเริ่มหนาวและนานแทนแชนอกรักเธอมากพอ มาช่วยสื่อสารเรื่องราวให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดโดยทีมงานยกกองไปถ่ายทำกันที่เทคโนโลยีราชมงคล ธัญบุรีคลอง 6 ช่วงเช้าจะเป็นการถ่ายซีนของพีทธีระ เปิดตัวออกมาในลุคชุดสูทสุดเท่ เตรียมถ่ายทอดเพลง เกลียดความบังเอิญ ที่เจ้าตัวบรรจงแต่งเนื้อร้องและทำนองเองกับมือ งานนี้พีทธีระออกมาโชว์เพลงเพราะพร้อมเดี่ยวเปียโนสุดคลาสสิกตั้งแต่ต้นจนจบเพลง ทำเอาทีมงานหน้าเซตต่างฟินกับลุคใหม่สุดอบอุ่นของพีทธีระแบบไม่เคยเห็นมาก่อน สลัดภาพหนุ่มผมยาวถือกีตาร์ออกไปแบบไม่ติดขัดเลยทีเดียว ช่วงบ่ายเป็นการถ่ายทำเส้นเรื่องมีไบเบิ้ลและถุงแป้ง รับบทนักแสดงนำ เล่าเรื่องราวของคู่รักที่เคยรู้จักกันตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย จนกำลังจะแต่งงานกัน มีการเลือกการ์ดแต่งงานพาไปลองชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันอย่างสนุกสนาน แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นไปอย่างที่คิด เรื่องราวความรักของไบเบิ้ลและถุงแป้ง ดันมีจุดจบแบบหักมุมทำเอาหลายคนต่างสงสาร ไบเบิ้ลที่ไม่สมหวังในความรักครั้งนี้ ขออาสาไปซับน้ำตาให้พระเอก MV กันเพียบ งานนี้บอกเลยว่าพระเอกของเราหล่อทุกมุม เคมีเข้ากับความน่ารักสดใสของถุงแป้ง สุดๆ ทำให้ถ่ายทอดเรื่องราว MV เกลียดความบังเอิญ ออกมาได้โดนใจทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ชม MV เพลง เกลียดความบังเอิญ ของศิลปินคุณภาพ พีทธีระ ค่ายเพลง E29 MUSIC ID Identities E29 Music Identity ห้ามพลาด สามารถรับชมได้ทาง